เรียนท่านรองวีรพล แก้วคำรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3คุณ ยุกิฮิสะโซชิประธานบริษัทที-ฟ่า(ไทยแลนด์ จำกัด คุณสมทวินโซชิรองประธานบริษัทที-ฟ่า(ไทยแลนด์ จำกัดท่าน ศึกษานิเทศนิดาอำนาจนะครับท่าน คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะครับวันนี้ 225,580 บาทนะครับที่ทาง คุณ ยูกิฮิสะโซชิประธานบริษัทที-ฟ่า(ไทยแลนด์และคุณสมทวิน โซชิรวมด้วยกับคณะเจ้าที่บริษัททุกท่านนะครับท่านได้ให้ความกรุณารับมอบให้กับโรงเรียนบ้านกองทูลนะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าในปีงบประมาณจ่าสิบตรีนิรันดร์เที่ยงสายนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกองทูลนะครับเป็นกรรมการสถานศึกษานะครับ คุณหมอวาทีถนอมทัพนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกองทูลนะครับกรรมการสถานศึกษาท่านอาจารย์เลื่อนทรัพยเกษตรินนะครับรองประธานสถานศึกษานะครับท่านอาจารย์นินาอำนาจนะครับศึกษานิเทศ รับผิดชอบศูนย์กองทูลเพชรนครนะครับ ท่านผู้ใหญ่นัตยาพันระวังนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับ ท่านอาจารย์มารยาททองเพ็งนะครับ กรรมการสถานศึกษานะครับคุณสมชายสิงสานะครับ อบต.ตำบลกองทูลนะครับคุณละเอียดแก้วดวงในนะครับอบต.ตำบลกองทูลนะครับ ท่านป้าลำไยเงินแก้วนะครับกรรมการสถานศึกษานะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับที่ได้มาร่วม ในครั้งนี้นะครับกับผมขอขอบคุณนะครับ ก่อนที่ท่านประธานจะได้กล่าวรับมอบอุปกรณ์จากคุณ ประธานบริษัทนะครับอยากให้คุณสมทวินได้แนะนำ คณะที่มาสักนิดหนึ่งนะครับรองประธานบริษัทนะครับ เชิญครับเชิญครับได้กล่าวแนะนำ
โภครัตน์ค่ะ คุณ สุพรรษา คุณสุพรรษาประเสริฐค่ะ คุณบัวสอนสวรรค์ค่ะ
ท่านได้รับโทรศัพท์ทำไงโทรกลับมา ก็บอกว่าจะมีศิษย์เก่า ที่เคยดูแลโรงเรียน นำ สื่อการเรียนการสอนมันเป็นครุภัณฑ์นะฮะอุปกรณ์การเรียนการสอน มามอบให้ทางโรงเรียนนะครับ ก็ตั้งใจมาแล้วก็เลยได้ชวนท่านดร.เบนนะฮะที่มาด้วยวันนี้เป็นสายเทศของเขตพื้นที่การศึกษา
เดี๋ยวอาจจะต้องประธานผู้จัดการ3 ที ก็รองแล้วก็ประธานโรงเรียนเดี๋ยวจะมอบให้ใหม่ของ นี้เอาเดี๋ยว ประธานมา ต้องผอมาผู้จัดการมา ไม่เห็น ท่านผอมาประธานกรรมการโรงเรียนมา เดี๋ยวมันจะได้เห็นของนะ